เดี๋ยวนะ อยู่ที่ไหนก็ปริ้นงานได้สบายๆแบบนี้นะครับ ไร้สายนะครับทำยังไงนะครับ ไปดูกัน
เดี๋ยวผมจะสั่งปริ้นงานจากตัว Windows ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนโซฟาแสนสบายของผมอยู่นะครับ นะครับ สั่งปริ้นไปแล้วนะครับ ถามว่าเครื่องปริ้นของผมอยู่ไหนเหรอครับ ตรงนั้นเลยครับผม อยู่ห้องเก็บเสียงตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าผมจะสั่งปริ้นยังไงครับนี่ครับ เครื่องปริ้นของผมเนี่ยไม่มีสาย USB หรือสายแลนไปเชื่อมอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ผมให้เขาอยู่เป็นห้องของเขาเป็นสัดส่วนนะครับ ส่วนผมเองนะครับ ก็อยู่บนโซฟาแบบนี้ครับ สั่งทำงานโน้ตบุ๊กปริ้นงานได้อย่างสบายๆครับ มีวิธีการแบบไหนเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ และนี่คือเคล็ดลับของผมครับ Print Server NP 330ตัวนี้ครับ โดยเครื่องปริ้นครับ ก็เชื่อมต่อสาย USB ผ่านตัว Print Server ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแค่สายไฟนะครับ โดยผมเซตตัวสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยให้สามารถส่งผ่านเราเตอร์ โดยสามารถปริ้นแบบไร้สายได้นะครับ ก็ช่วยลดปัญหาได้หลาย ๆ อย่างเลยครับ คือ 1 ครับ เรื่องการแชร์ปรินเตอร์ครับ เราไม่ต้องมานั่งแชร์ปรินเตอร์ครับ ทุก ๆ คอมพิวเตอร์ในบ้านของผมนะครับ สามารถสั่งปริ้นแบบนี้ได้หมดนะครับ 2 ครับ ลดปัญหาการเชื่อมโยงสายแลนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่มีสายแลนเสียบเลยนะครับ ก็ทำให้สามารถใช้งานเครื่องปริ้นได้อย่างสบาย ๆ แบบนี้ครับ
Print Server ตัวนี้นะครับผมรับประกัน 2 ต่อนะครับ ต่อแรกนะครับรับประกันภายใน 7 วันนะครับ หากเพื่อนๆใช้งานแล้วไม่พอใจนะครับ ผมยินดีคืนเงิน 100%นะครับ ต่อที่2นะครับรับประกัน 1 ปีครับ หากใช้งานไปแล้วนะครับ สินค้ามีปัญหานะครับในระหว่างการใช้งานภายใน 1 ปีนะครับเรามีสินค้าใหม่ให้เปลี่ยนนะครับ โดยหากเพื่อนๆสั่งซื้อ Print Server กับทางเรานะครับ ผมมีวิดีโอแนะนำการใช้งานนะครับ มีการ consult control หน้าจอนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เรามี driver ให้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อคลิกตะกร้าในคลิปของผมได้เลยนะครับ หรือช่องทางต่างๆของทาง CS Solution Print ได้เลยครับ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระแบบนี้นะครับ ผมฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ